ค่ะแม่ไหย่น้อยก็ พักอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ พามาย่างเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะค่ะ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ เข้าเจ้าเนาะค่ะ บ่ละเข้าเจ้าดอกค่ะแม่ไหย่น้อยนำแล้วเนาะค่ะเต้นหน้าเต้นหลังอยู่ย่างตกหลุมพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเบิ่งห้องน้ำก่อนนะคะ ใครอยู่แม่น้อยได้ห้องพักบ่ไกลห้องน้ำปานใดเนาะค่ะห้องน้ำอยู่นี่นะคะบ้านพักก็อยู่พุ่นเนาะค่ะมองไฟ แต่มื้อนี้ดังไฟไว้แล้วนะคะในบ้าน อ๋อแดนเฟอร์มัน Good อ๋อ good. I think have one button. Måste betala pengar i eller inte va? Kan jag gå och kolla lite? คิดว่ามันสิได้ อ๋อ behöver inte betala pengar นี่หน่อยค่ะมาเบิ่งในห้องน้ำห้องอาบน้ำของผู้หญิงเนาะค่ะ โอเค สามารถอาบฟรีได้บ่ต้องหยอดเหรียญนะคะ มีน้ำร้อนให้อาบ มีห้องน้ำส่วนรวมให้เนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอาบนะคะ โรลัน เอาไปใส่แล้วพ่อใหญ่ งานนำกันมาดีๆ หายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะบริเวณ ที่มีไว้พักเนาะค่ะเดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยๆนะคะ พาย่างเล่นไปก่อนเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะคะ